สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำสามชั้นผัดกะปินะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำอร่อยมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับเพื่อนๆที่ผมหั่นสไลด์บางๆเนาะ ใบมะกรูดครับฉีก แล้วก็พริกแกงครับเพื่อนๆตัวพริกแกงนะครับผมก็จะมีหัวหอมกระเทียม ตะไคร้ พริกชี้ฟ้านะครับรากผักชีนะครับก็จะมีแค่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่นะครับส่วนผสมอยู่ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนก็เข้าไปดูเนาะ มีน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บผมใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆพระเอกของเราก็คือ กะปินะครับกะปิวันนี้นะครับผมใช้ของนิตยานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของนิตยานะครับก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะกะปินะมี น้ำไตปลานะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ การซีลของเขานะครับเพื่อนๆก็จะซีลมาแบบดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ลองกินแล้วนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำเนาะดู นี่ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ขนาดแค่ยังไม่ได้แกะออกมานะเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะครับเพื่อนๆเรามาเตรียมในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะครับน้ำตาลปี๊บเนาะแล้วผมก็จะใช้กะปินะครับตัวนี้เลย ผมจะใช้ไป1ช้อนพูนๆแบบนี้เลยนะครับใส่ไปเลย จากนั้นก็จะ น้ำอุ่นนะครับใส่น้ำอุ่นลงไป แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ก็ทำการบี้นะครับให้เข้ากัน หอมมากๆเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เปิดแก๊สเลยนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นตามด้วย เครื่องแกงของเรานะครับที่เราโขลกไว้เนาะ โอ้หอมมากๆเลย จากนั้นก็ตามด้วย กะปินะครับที่เราผสมรวมกับตัว น้ำตาลปี๊บนะเราใส่ลงไปเลย หอมมาก โอเคจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปเลยนะครับ ผัดครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับลงไปสัก1ช้อน ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้ว ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับสักประมาณ5นาทีนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆพอครบเวลานะเราก็มาเปิดดูนะครับอันนี้คือการหมักแล้วก็ ทำให้หมูของเรานุ่มนะครับก็ โอ้ จากนั้นก็นะครับชิมรสชาติได้เลยนะว่าใครชอบแบบไหนก็ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมใส่แค่นี้ก็คืออร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเนาะ ลองทำดูนะครับกะปิของเขาหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไปให้นะ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใส่ใบมะกรูดครับที่ฉีก ใครจะใส่สตอก็ได้นะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะแต่ผมชอบนะครับผมก็ต้องใส่ลงไป เสร็จแล้วครับเพื่อนๆผัดกะปิของเรา แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับโอ้โหสีสันน่ารับประทานมาก แล้วก็หอมมากเลยนะครับ อันนี้ผมปรุงโอเคพอดีแล้วนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับ อร่อยอยู่แล้ว ถ้าใช้กะปิดีนะครับเพื่อนๆอะไรก็อร่อย ลองดูนะ นี่โอเค ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ